สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่วุ่นเรื่องวายรายการที่จะเมาส์มอยพูดคุยเรื่องวายทุกอย่างนะคะ ที่นัดอยากจะพูดค่ะ แต่คือถ้าทุกคนอยากให้นัดพูดอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ บอกกันมาเลย แล้วเดี๋ยวนัดจะตามไปค้นเองค่ะ แล้วก็เอามาพูดคุยกันค่ะ แต่วันนี้ค่ะนัดมาในเป็นตัวแทนสาววายวัย ยี่สิบ บวกค่ะ ซึ่งมีพี่ชายค่ะวัย สามสิบ บวกมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเป็นแบบวายต่างเจนนะคะทุกคน ขอต้อนรับพี่ปอนค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ปอนสวัสดีค่ะเอาแบบเป็นทางการ
สวัสดีครับเป็นทางการเล็กน้อย
<laughs> ช่วงช่วงนี้พี่ปอนมีซีรีส์ที่ดูไหมคะที่แบบ
คือตอนเนี้ยตั้งแต่ตั้งแต่โควิดมาปีกว่าๆอย่างเงี้ยโอ้โหดูแบบไล่เรียงเป็นสิบเรื่องเลย
อ่าฮะ
แล้วก็รู้สึกว่า ค่อนข้างอารมณ์วายรุนแรงมากแต่ว่าก่อนนี้เอ้ยดูบ้างไม่ดูบ้างอะไรเงี้ยเออตอนนี้มันเหมือนไล่เรียงอะแล้วเริ่มแบบเสพติดแล้วตอนเนี้ย
อ่า เดี๋ยวเอาที่พี่ปอนก่อนว่าเริ่มเข้าสู่แบบรู้จักวายได้ยังไง
คือสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันต้องบอกอย่างนี้ว่าวายเนี่ยกระแสวายมันยังไม่มี แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะ เรียกว่าไปดูแบบภาพยนตร์ที่มันเป็นแบบสำหรับเพศทางเลือกอะไรเงี้ยจำไม่ผิดในเรื่องแรกเลยที่แบบเป็นออกแบบเนี้ยก็คืออย่าง Brokeback Mountain เงี้ยหนังไทยก็จะเป็นเพื่อนกูรักมึงว่ะอันนั้นอาจจะออกแบบชัดเจนไปนิดนึงในในช่วงสิบปีก่อนเนี่ยแรกๆเลยต้องยกให้พี่มะเดี่ยวนะครับรักแห่งสยามพอเริ่มตามก็มาชอบผลงานเขาเป็นค่ายเล็กๆแต่ทำเรื่องมาแล้วเปิดตัวแบบดังมากก็คือเรื่องพี่ชัยไมเบอร์แมนอันนี้แอบตามมาแล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันฟินอ่ะมันน่ารักมันเป็นแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเออมีความมุ้งมิ้งก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมีเริ่มมีจินตนาการนั่นแหละก็คิดว่าการเริ่มมาดูซีรีส์วายพี่ว่าของพี่เนี่ยมันเริ่มต้นจากภาพยนตร์ก่อน
ของหนูเนี่ยมาจากคือด้วยความที่หนูชอบนักร้องเกาหลีมาก่อน
อืม
มันมันก็จะแบบมีความที่แบบเราจะชอบแบบว่าให้ศิลปินแบบในวงเราอย่างเงี้ยเราก็จะคิดว่าเราอยาก ship คนนี้คู่กับคนนี้คือไม่ใช่แค่วงผู้ชาย วงผู้หญิงอ่ะ
อืม
เราก็จะมีความแบบนั้นเหมือนกันว่าแบบเอยอยากให้ศิลปินคู่นี้เขาแบบแบบอยู่ใกล้กันอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม อ่ะก็คือมันมีความเขินเนาะ
ใช่คือเพื่อนอะเข้าวงการวายก่อนคือตอนนั้นอะขอแทรกไปนิดนึงว่าที่จริงเขาจะมีแบบเป็นอ่านแบบนิยายอ่าน
อืม
fic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ fic ก็คือแบบมีหลายแบบอาจจะเป็นชายชายหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า นิยายฟิกคือเขียนในตามบล็อกเป็นเหมือนบล็อกอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
คือเอา เอา ใช่แบบ fic คือมันเหมือนแบบเป็นชื่อศิลปินแบบถ้าสมมติเป็นศิลปินไทยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบดังๆก็แบบไบร์ทวินอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมาจาก
อืม อ๋ อ
คั่นกูซึ่งเป็นนิยาย แต่ว่า fic คือเราอะเอาชื่อไบร์ทกับชื่อวินอะมาเขียน
เขียนใหม่
เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะหนูว่าไม่อิน หนูไม่อินเลยหนูรู้สึกว่าแบบอ่านไม่ได้อะอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ไปเดินห้างกับเพื่อนเพื่อนก็เฮ้ยเฮ้ยดูสองคนนั้นดีจับมือกันเป็นแฟนกันแน่เลย
อืม อืม
ตอนนั้นเราก็แบบอ๋อสาววายมันแบบประมาณนี้เนาะแบบอะไรแบบเนี้ยคือแบบมันจินตนาการสูงอะหนูก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ เธอแต่ว่าแอบเขินหน่อยนึงพอเธอบอกว่าเฮ้ยเขามีจับมือกันอะไรเงี้ยแต่เรามีเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนกันอะไม่ได้รู้สึกอะไรคือแบบเป็นเพื่อนกันเลยแล้วพากันไปดูแบบเพื่อนกูรักมึงว่ะ
เออ ค่ะ
ในโรง
สองคน
แล้วเธอรู้ไหมว่าทั้งโรงมีสองคนแล้วสำคัญคือ
เดี๋ยวนี้ก็คนน้อย
นางซื้อแบบดอกไม้ดอกกุหลาบช่อหนึ่งห่อหนังสือพิมพ์เหมือนแบบคล้ายๆแล้วบอกว่าเอาไปไหว้พระนะอย่างเงี้ยแล้วแต่ซื้อดอกกุหลาบมาให้ว่ะ
เออ ฮะเอาให้พี่ปอนเหรอ
ใช่แล้วเราก็เลยด้วยความตอนนั้นเราก็เขิน
อือฮะ
เราก็เลยเอาแจกแบบพนักงานในโรงหนังไปหมดเลย <laughs> ในใจก็ลึกๆอ่ะอืมชวนมาดูหนังอย่างนี้
พี่ปอนจำซีรีส์เรื่องแรกที่ตัวเองดูได้ไหมคะ
ซีรีส์เรื่องแรกที่ดูเหรอ
ใช่
น่าจะเป็น Love Sick ถ้ายุคนั้น
เรื่องเดียวกัน
น่าจะกี่ปีแล้ววะ Love Sick เฮ้ยกี่ปีไม่รู้จำไม่ได้แต่รู้ว่าถ้าเป็นพวกซีรีส์อ่ะเราจะมีชอบอยู่แบบ
จำไม่ได้
ประมาณทักสี่ห้าเรื่องแต่ว่าเรื่องที่ ชอบมากๆเลยแล้วฟินก็เกี่ยวกับในรั้วโรงเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อ
เอออารมณ์แบบว่าเอ้ยได้รู้โรงเรียนหรืออะไรเงี้ยเออมันน่ารักดีทีมงานบอกฉันเหมือนอาตี
ใช่มากอะ อ๋อ
เออถอดก็ได้
<laughs> นี่เอายังหนูไปมัด
ไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปตัดผมไงแล้วก็รีบมาอ่ะมัดมัดหน่อยมัดหน่อยอืมของนัดเป็นไงบ้างอะ
ของหนูเรื่องแรกเป็น Love Sick คือจำได้ว่าตอนนั้นอะมันเป็นแบบฟรีทีวีแบบเรื่องแรกๆที่แบบมาเข้าอะเป็นวายอะแต่ตอนนั้นอะหนูอะยังไม่ได้อินมากตอนนั้นอะหนูเพิ่งเข้าวงการวายคือตอนนั้นดูแล้วแบบด้วยความที่พี่นิวเขาจะสร้างความแบบมียูริกับโน่ที่แบบมีผู้หญิงคนนึงที่แบบชอบ
อืม อืม อ่า
เอ้ยมันก็ยังมีความแบบน่าเอ็นดูอยู่มันก็ไม่ได้วายจ๋าขนาดนั้นแต่ว่าก็เริ่มแบบเข้าและเริ่มซึมแล้วว่าแบบอ๋อวายมันประมาณนี้
อืม อืม แต่มันจะมีเรื่องที่แบบเฮ้ยดูแล้วฟินเลยแล้วมันตรงกับเราหรือว่าแบบเฮ้ยมันเป็นความฝันเราอย่างเงี้ยก็อย่างเรื่อง
อ่า อืม
What the Duck Luck Landing
อ่าฮะ
ซึ่งเชื่อไหมว่าทำให้เราแบบบ้าเป็ดไปเลยอะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องแบบว่า
ทำไม อ่ะ
ตัวนางเอกเนี่ยเออนายเอกต้องเรียกนายเอกเปล่าวะ
นายเอกนายเอกนายเอก
<laughs> นายเอกเพิ่งเรียนจบมาแล้วมาสมัครงานแต่จริงๆอะความฝันคืออยากเป็นสจ๊วต
นายเอก อ่าฮะ
แล้วก็มาเจอแบบพระเอกเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างติดเรทสิบแปดบวกเรื่องหนึ่งเลยเพราะว่าคืออย่างคู่คู่ที่เราชอบอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อืม
นางเอกชอบเป็ดแล้วไปไหนก็จะแบบมีครีมทามือแบบพี่มุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนละเอียดอ่อน
เออ อืม
แต่ว่าอีกคู่หนึ่งก็จะเผ็ดร้อนร้อนแรงไปเลย
เออ
ก็จะมีเรื่องใครที่ชอบแบบสิบแปดบวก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 ก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำ
เออ เออ
เออแต่ถ้าเป็นเรื่องที่แบบดูแล้วแทบจะแบบขนลุกไปตลอดทั้งเรื่อง
อืม
ก็ต้อง Waterboy
กับนางเอก
เออพระเอกที่ที่แบบว่าเริ่มจาก Waterboy อ่ะตอนเนี้ย
อืม
มาดังมากในนิทานพันดาว
ใช่
สำคัญก็คือใน Waterboy อ่ะมันมีฉากว่ายน้ำเยอะไง
อ่า
นั่นแหละ
แต่หนูบอกอะไรให้ใน Waterboy Waterboy อ่ะหนูว่าเฉยๆกับเอิร์ธมากแต่ว่าพอมาตอนเนี้ยเอิร์ธอ่ะคือแบบหนูโดนเอิร์ธตกแบบในนิทานพันดาวคือแบบชอบมากคือแบบไม่ได้ว่าแค่หุ่นดีนะแต่แต่คือหมายถึงแบบมันหลงความเป็นเขาแบบมันน่ารักอ่ะพูดไม่ถูก
เออ เออ ใช่เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่ที่ดู Waterboy เนี่ยเพราะว่านายเอก
นิวไอ้
ใช่เพราะนิวคือเป็นอะไรที่แบบอืมขาวจัง
อืมก็เออใช่นิวขาวมาก แล้วมันมีเรื่องไหนที่พี่ปอนชอบที่สุดไหมคะ
โอ้มีเรื่องหนึ่งคือซีรีส์อ่ะเวลาดูอ่ะคือเราก็ดูไปเรื่อยๆใช่ไหมก็ชอบเกือบทุกเรื่องแต่เรื่องที่ทำให้คิดว่าชอบที่สุดเพราะว่ายอมเสียเงินซื้อหนังสือก็คือเรื่องเชงมิง
อ่าฮะ อ๋อ
คือด้วยความที่แบบว่ามันเป็นเรื่องของวายเรื่องแรกที่แบบเป็นความรักระหว่าง คนกับวิญญาณอ่ะ
อืม
เราก็เป็นแบบว่าคนละวัยด้วยเรารักกันมาตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันฟินมากเลยอ่ะแบบมันเป็นมิติที่มันซ้อนกันอะไรเงี้ยเราก็ซึ้งดีครับก็เลยตัดสินใจว่าพอดูเสร็จแล้วก็อินถึงขนาดว่าไปตามซื้อหนังสือซึ่งบางคนอาจจะอ่านมาจากหนังสือก่อนเพื่อมาดูซีรีส์ใช่ไหมแต่ของพี่อ่ะก็คือดูซีรีส์ก่อนแล้วไปตามซื้อหนังสือ
ค่ะ ของหนูอะแปลรักฉันด้วยใจเธอ อืมคือแบบว่าตอนแรกอะหนูอะ
อืม
คิดว่าจะไม่โดนตกเลยนะแบบว่าก็แบบอ่ะไปดูแบบธรรมดาอ๋อพอไปดูแค่นั้นแหละคือแบบด้วยความที่ detail ทุกอย่างของเขาอะคือเขาใส่รายละเอียดมากไม่ว่าจะเป็นภาพสีเสียงอะไรทุกอย่างอะ
อืม
เป็นเรื่องราวของแบบ เพื่อนแบบคนสองคนที่แบบที่จริงรักกันแต่ก็มาผิดใจกันเพราะแบบว่าเรื่องความชอบที่แบบคนนึงอยากเป็นแบบนักแสดงอะไรเงี้ยแล้วอีกเพื่อนอีกคนดันมาชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีความขัดแย้งหลายอย่างอ่ะมันแบบมันเห็นแบบตั้งแต่เขาเด็กเขาโต
อืม ก็หลายเรื่อง อืม
แบบความเสียสละทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย มาสุดท้ายแล้วดีกว่าค่ะพี่ปอนพี่ปอนรอดูเรื่องอะไรอยู่
ถ้ารอตอนนี้ก็ นิทานพันดาวรอมาหลายปีเหมือนกันใช่ตอนนี้มีมีมีสองสองถึงสามเรื่องที่รอแล้วรอคือหนึ่งมันต้องมีเวลาก็ตามที่บอกว่ามันต้องดูยาวไง
อืม
เออหนึ่งก็คือเรื่องพี่ชายไมเบอร์แมนสอง
อ่า ค่ะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องที่บิวกินกับพีพีครับที่พี่ถ่ายที่ภูเก็ต
อืมอันเนี้ยคือที่จริงอ่ะมันจบนานแล้วแต่พี่ปอนยังไม่ได้ดู
อืม ยังไม่ได้ดูเพราะยังไม่มีเวลาเลยอันนี้คือสามเรื่องที่เดี๋ยวรอดูมันสามเรื่องรวดเลย
คือหนู confirm ว่าดีมากของหนูอ่ะคือตอนเนี้ยเอาที่หนูดูอ่ะหนูดูอยู่สองเรื่องก็คือนิทานพันดาวกับนับสิบจะจูบ
อืม เก่งเนาะรอได้อ่ะเออ
ใช่ คือ เป็นสองเรื่องที่แบบนะตอนเนี้ยหนูว่าโอเคมากดีมากส่วนเรื่องที่แบบว่ากำลังรออย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูทำเป็นคลิปแยกออกมาให้ดีกว่า
อืม
จะได้แบบ spoil เรื่องย่ออะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนฟังด้วย
อืม เออดีดี
อืมดีไหมโอเค
ดีครับ
โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือเรื่องราวของ อี พี ศูนย์นะคะ เป็นเหมือนมาแบบน้ำจิ้มอ่ะบอกแบบว่า
คือเหมือนออกแนวบอกว่าเหมือนมาจากคนละเจน
ใช่แบบ
<laughs> รู้เลยว่าบอกว่ายังไงก็จริงๆอ่ะคืออยากให้เพื่อนๆหรือว่าน้องๆอะไรเงี้ย
มาเล่า เออ ใช่
ช่วยกันคอมเมนต์มานะครับว่าเอออยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรเรื่องวาย
ใช่ ใช่ ใช่
อะไรก็ได้เรื่องวายหรืออยากให้พูดถึงข้อไหนเรื่องไหน
คือเก่าใหม่ก็ได้ อืม
เออเก่าใหม่หรือกำลังจะเกิดหรือแบบเล็กๆก็ได้นะเพราะมันจะมีแบบเอ่อซีรีส์เล็กๆนะ
ใช่ใช่
หรือหนังสั้นหรืออะไรเงี้ยบอกได้
คือด้วยความที่มันมีเยอะนะคะ
อืม
แบบไทยเทศอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือแนะนำมาหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่
เราจะได้แบบตามเสพแล้วมาพูดคุยกันแบบคอมเมนต์กันมาได้
ใช่
ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคนขอร้องนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะใน อี พี ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะวุ่นเรื่องวาย
พูดเรื่องวาย